นี่ครับ ไดปั่นไฟครับ ไดปั่นไฟ งาน ลูกช้างงานช้างครับวันนี้หนัก2 ตัน ลองดูครับจะทำได้ไหม ผมก็ไม่แน่ใจ ทำได้แน่นอนอยู่แล้ว นี่ครับไดปั่นไฟครับ เครื่องอีซูซุ6 สูบครับ ไดไม่รู้กี่แรงครับ งานช้างครับลองดูครับไม่เคยทำครับ จะลองซ่อมดูครับ ตัวนี้ใช้ได้ครับสมบูรณ์ จะมาเสียตัวนี้แหละครับนี่ มันก็จะรื้อยากหน่อยๆนะครับนี่ เครื่องปั่นไฟออกไปแล้วครับ2 ชุด เหลืออีก2 ชุดด้านนี้ นี่ครับไดปั่นไฟนะครับยังไม่เสร็จนะครับ ที่แรกบอก175รอบเอา170รอบพอครับ ข้างละโปนละ170รอบตอนนี้ได้แค่70เดี๋ยวพันต่อครับ